ขอเป็นแอคโคหน่อย
เอาใหม่
แล้วไมโครโฟนไปไหนเนี่ย
ไปไหนไม่ก็หายไปไหน
หาไมโครโฟนไปไหน
ไม่รู้ เอา
นับจากช่วงต่อจากนี้ไป
ไป
ไป
นั่นไมโครทางนู้น
วันนี้
นี้
พวกท่านทั้งหลาย
หลาย
จะได้ชม
ชม
แตรวงย้อนยุค
เดี๋ยวกันเสร็จวันนี้สนุกเลยเนี่ยมากันครบทุกคน
ใช่ครับ เอาต่อเลย
พวกเรา
สนุกสนานกันเลยจ้าท่านผู้ชม กำนัน
เรือลมในน้องเงินทองหรือจะไปไหน พี่เป็นชาวนาส่วนแก้วตาน้องเป็นชาวไร่ เหมือนรถที่มีน้ำมันพอติดเครื่องทันมันก็วิ่งทันใด
หรือ
ยาวเรือยังไม่มารอเรือนิดนึง
เรือล่มในนอง เงินทองหรือจะไปไหน พี่ก็มีนาส่วนแก้วตาน้องก็มีไร แม้ว่าเอามารวมกันตำแหน่งกำนันคงไม่ใช่ใคร
อย่าลืมนะเจ้าวันนี้สปรินต์กันแน่นอนนะทุกท่าน
ยามเข้าหน้าฝนสองคนช่วยว่าช่วยไทย เสร็จจากทำนาเราก็มาช่วยกันทำไร ความรักไม่มีคลอนแคลนเงินหมื่นเงินแสนคงจะอยู่ไม่ไกล
ความสุขดังฝัน กำนันเยื้องย่างไปไหน เจ้าก็เดินตามทั่วเขตขามเขายกมือไหว แม้พี่ได้เป็นกำนัน และเจ้าแจ่มจันทร์ก็คงได้เป็นกำนัน เอาเอวหน่อย
เยื้องย่างไปไหน
แต่เงิน
เจ้าก็เดินตามทั่วเขตขามเขายกมือไหว้ แม้พี่ได้เป็นกำนันแล้วเจ้าแจ่มจันทร์ก็ได้เป็นกำนัน
จ้ะ
โอ้โห โอ้โห เห็นดาวเคียงเดือนเป็นเตือนดวงจำหัวใจพี่ช้ำน้ำตามันตกใน เพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจแม่นางฝันใฝ่ เป็นดาราทิ้งรวงทองน้องลืมนาลืมคำที่สาบาน
โชใจนวลฟางที่นางลืมควายถ้านางโชคร้ายลงไปในหมู่มารลืมหัวลืมวงก็คงแหลกลานต้องโดนเขาปั่นมานอนสมแม้เธอชายไม้ลวงจมอาจตรมจนถึงตาย
อีเก่งอย่าลืมเกียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะลอกให้พายเรคา ในบ้านเอาน้ำชาไม่นาแม่ไม้ล้วนแต่ปีเงินปีทองและปีกาย
กว่าจะรู้ตัวก็สาย ไม่พ้นให้ควายต้องเลียน้ำตา
เดี๋ยวมองดูควาย
ใช่ โทษใครดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา น้องควรมองเงาที่เราเผากาไม่ควรหนีป่าจงคืนดอนนี้เมืองกรุงชะบังอ่อนวิงวอนด้วยหวังดี ถ้าทางเราจะ
ไปไม่รอด
10 กว่าเพลงแน่นอน เห็นไหมผมบอกแล้วเช้าๆให้ออกวิ่งพี่ทอม
โอ้วิ่งมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ขี่เก่งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังอาจารย์บางกอกจะหลอกพานางเล่ขายไม่ครับในบาลงน้ำชาแม่กามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สายไม่พ้นให้ควายต้องเลียน้ำตา
เดี๋ยวมองดูควาย
โอ้ใครดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นเขามันยังห่วงนา น้องคงมองเงาที่เราเผากาไม่ควรหนีป่า คืนดอนนี้เมืองกรุงชาบางอ่อนวิงวอนได้หวังดี นี่มากับความมันจริงๆนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
อะไรเขาโดนแซวว่า
มาจากความมันเลย
ได้ยินเสียงหายใจดังๆไม่เดินเข้ามาเลยฮะ
ใช่
ช่างเธอ
เธอคนงามขอปล่อยตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญาควันตามองหน้าก็เมิน ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญพี่จนคนไร้เงินเดินยำซอกน้องบอกว่าโสม
รางวัลเยอะแน่เลยจ้าวันนี้โอ้โหของดีๆนั้น เอ้ากอดกับ
กอดกับคนจน
หน้ามนและ เคยบ่นว่าเหม็น กอดคนที่ขี่เป็น
เวทีเรามันแคบไป
เนื้อเย็นใจเต้นตาโต
ต้องขยายเวทีแล้ว
ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจแล้วผัวใหม่เป็นโก ตกเย็นนั่งเบนโช โกอย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา
เอาใหม่เอาใหม่ เอวเอวเอว มือ
แม่ปูไข่ไก่ลง น้องคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องพารา ไข่ก็เต็มตัว
ไข่เต็มตัว
เต็มตัวแล้วผัวก็ไม่มา น่าอายและขายนะ แม่ผู้จาเป็นดารากลางแปลง อูแวะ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 
สิ้นสุดกันที น้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกท้อพอหวานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายไกลลง จากดงระวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโสมโสม สะบัดเอวหน่อย โอ้เอวได้แค่นี้เองอะ
สิ้นสุดกันที่น้องมีละผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกท้อคอหวานให้ทานละเกื้อ คุณแล
กำลังได้ที่
แม่
แม่
ใจลง จากลงระวังจะส่องแสง ถูกกิน จนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยโสมโสม
อูแวะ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 เขาเผลอตัว
ไม่ได้
เผลอตัว
ใช่ โอ้โหเสียงหายใจ นี่ไง
เราออกมาทีหลังดีอย่างเงี้ย
ชื่นใจไม่จ้า พอเขาว่าจะมาขอ เดินแม่เดินหัวลอ นี่ละหนอผู้หญิงหนักเงิน จุมที่
จิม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 
รักเก่าเป็นสนิมเหลือเกิน รักซื้อเดี๋ยวนี้ก็ซื้อด้วยเงินพอจนเหลือเกินแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปขอ
พร้อมยังพร้อมยัง อ่ะ
โทษคนใจร้ายบอกรักและให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ ช่างเถอะถ้านวลไม่สน เพราะพี่นี้มันคนจนมอซอ รักแยกเพราะเงินมาแตกแยกคอรักจึงไม่รอเพราะเรามันบ้า โทหน้าไม่อา
หน้า ไม่อาย
ย
แล้วเจ้าอย่าฟังเพลินออเดอร์เข้ามานะเจ้าสิ้นทางเหินเกียรติหญิงและหน้าเงินแท้แท้
พี่ไม้
เงินนั้นสิคงแน่ อกเป็นแพ้รักแรกกับกลาย
คู่นี้เหมาะสม
ไปเด่นไปดีขี่เบน รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนายเพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักจึงมาพายโถไม่มีเงิน
โอ้คนใจร้าย
ใช่ใช่
บอกรักให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะคลั่ง ขาดความดังน้องนางไม่รอ
ลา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 
ช่างเถิด
ไปแล้วไปแล้ว
พี่นี่มันคนจนมอสอ
ขอยาดมหน่อยยาดม
รักแยกเพราะเงินมันแตกแยกคอรักจึงไม่รอเพราะเรามันบาโทหน้าไม่อาย
เอาออกสเต็ปไป
โอ้ยหายใจไม่ทันแล้ว
สิ้นทางห่างเหินเกียรติหญิงและหน้าเงินแท้แท้ เงินนั้นสิของแน่
ทอมนี้
อกเป็นแผลรักแรกกับกลาย ไปเด่นไปดีขี่เบน รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักจึงมาพายโถไม่มีเงิน
เชิดเชิดเชิด
ไม่นี่แตรวงจริงๆนะเนี่ย
โอ้ขอขอบคุณมากครับ อ่ะ
ไปแล้วนะ
ไม่ยอมไม่หยุดเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนพี่จอม ผมมีความรู้สึกว่าพี่ทอมเหนื่อยนะแต่ผมเห็นพี่ทอมร้องไม่หยุดเหมือนกัน
เล็ก
ปิดไฟใส่ก่อน
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้านอนคิดถึงใบหน้า
คิดถึงอาม่า
นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปแล้วลงงานทอผ้า
อ่ะวนหน่อยวนหน่อยวนหน่อย
ถึงคนละชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำ
ลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจ
แหมเอวดีมากเลย
หรือไม่ชื่นช่ำ ขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพลียงพล้ำบอกรักคุณมา
จากพังไป อภัยเธอฉันชนะ
เสียงหอบเริ่มขึ้นแล้ว
ผม คนบ้านป่า
ไม่มีเสียง
ถ้อ วาจาไม่หวานกินใจ
เก็บแรงหอม ชะวน รังเกียจก้นจริงๆเลยตาคนเนี้ย
ภาพถ่ายลายเส้นผมส่งให้เป็นละของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังและโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา
หากคุณการุณขอส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจละสาวลงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารักจนวายปราณ
จะปักหัวใจหัวใจรักคุณนานๆรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา เดินอีกรอบหนึ่งนี่เผาเลยนะ <laughs> 3 รอบแล้วนะ
รอบเดียวพอ
ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปี ใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา
หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจและสาวโรงทอผ้า ผมจักเอาไว้บูชามอบความศรัทธารักจนวายปราณ
จะปักหัวใจหัวใจรักคุณนานาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา
โอ้ คือเขาร้องไม่เป็นแต่เขาก็เต็มที่นะดูนี่ ผมชอบมากเลยผมชอบมากเลย
โอ้ยท่านผู้ชม คงจะหมดแล้วนะ
หมดรอบ
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ได้เลยได้เรื่องเลยได้เรื่อง
ไปละ
โอ้โห น้ำหนักลดไปหลายพาวเลยนะเนี่ย
เหรอ
เออจริงเลยจริงเลยสิ ท่านผู้ชม
อย่าลืมนะเจ้าโปรโมชั่นดีๆนะใครอยากได้อะไรก็โทรเข้ามาวันนี้
ครับ
ใช่
เดี๋ยวมีรางวัลเยอะมากนะเยอะ
โอ้โหมาแล้ว
ไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากเลยเจ้าแก้มหอม
เจ้าเยอะมาก
เอาแบบไอ้นั่นมาดีๆเลย
ฉีดหน้าฉีดหน้าฉีดหน้ามาชุ่มชื้นชุ่มชื้น ยังไม่ต้องฉีดแต่ต้องก่อนเลย ไม่รอให้หลับตาก่อน
โอ้ยยังไม่ได้หลับตาเลย
ทั้งปากทั้งตากำลังอ้าอยู่เลย
เค็มๆนะ
เขาเรียกว่าอะไร
สเปรย์ละลา
ลันลาเพื่อ
ละลา
สเปลูน่าลูน่าสเปลูน่า
มันมีประโยชน์อะไร
ละลา
อืม
เออเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเหนื่อยพูด
แล้วมันสดชื่นดีนะ
สดชื่น
ชดชื่น
สดชื่นสดชื่น
มัน
สดชื่นนี่
โอเคไหมครับ
ผมไม่เหนื่อยด้วยผมไม่เหนื่อยเลยแต่มันสดชื่น
นี่ คนที่ไม่เหนื่อยนะเงียบเลย
มา
เจ้าท่านผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานนะเจ้ากับ
อืม
Goodideatv รายการพิเศษนะเจ้าเรามาแจกทองกันกับฝากล่องกาแฟครีโอคอฟฟี่
อืม
ใช่ใช่
วันนี้ถ้าท่านอยากร่วมลุ้นชิงทองคำนะเจ้าต้องออเดอร์กาแฟนะเจ้าต้องออเดอร์กาแฟเป็น
อืม อืม
ชอบได้กาแฟ
หลักเลย เจ้าชุดหนึ่ง99ใน20บล็อกนะเจ้าแถมยาไป1ขวด
อืม
แล้วก็วันนี้ได้สปินอีก1ครั้งนะเจ้า
อืม
หรือว่าท่านอยากได้เคสใหญ่ยังต้องหยุดหายใจไหมเนี่ย
นิ่งแล้วนิ่งแล้วคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงนิ่งแล้วอืออือ
ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ ไม่มีใครช่วยเลย
อืม
ว่าไงเสื้อเขียว
อือ
มีแรงหายใจก็บุญแล้ว
นี่เป็นเครื่องทดสอบเลยเจ้าว่าใครแข็งแรงกว่าใคร
เราไม่เป็นไรนี่นักกีฬาเขาเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
นี่
อ่าอ่าอ่า
แหละ
อ๋ออย่างเงี้ย
เออพอมันออกกำลังกายเหนื่อยมันก็ต้องเป็น
เพราะเดี๋ยว
ครับ
อย่างนี้แหละ
ว่ามัน burn แล้วมันอยู่ที่แล้วนะแล้วคนรุ่นนี้ก็จะไปก่อนแล้ว
เฮ้ยแกเหนื่อยนะแต่แกร้องทุกท่อนเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ก็เห็นเต้นกันเพลินกว่าจะหลุด
มีอยู่ท่อนหนึ่ง
หายใจไม่ทัน
อ่า
ไม่แกเห็นเราเต้นกันเพลินแกก็เต้นเลยไมโครโฟนอยู่นี่
พูดเลยใช่ไหม
นึกขึ้นได้ว่าเอ้าไมโครโฟนมันต้องอยู่ที่ปากมันถึงจะออกเออ
เจ้า
เออ
สนุกสนานนะผู้ชมก็ถ้าอยากได้เคสใหญ่นะเจ้าวันนี้ซื้อ1เคส60บล็อก350นะเจ้าแล้วก็เราแถมเพิ่มอีก20ได้80บล็อกเลย350
อ่า เจ้า
แถมยาไป1ขวดนะเจ้ายา45 วันนี้มาสปินอีก3ครั้งเลย
เจ้า เจ้า
ได้ ไข่หิมพานต์ 1 ใบ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นะเจ้าแล้วก็ได้ลัคกี้คาร์ด3ใบเลย
ไม่ต้องรีบ
ค่อยๆไปพี่ค่อยๆไป
จบ ครับไม่แล้วมันไปแล้วมันไม่หยุด
อ่าอ่าอ่า
ไปแล้วไม่หยุดแล้ว
หยุดไม่ได้
มันแย่มากเลยใช่ไหม
ใช่ มันต้องไป
อ่ะแล้วก็ทองคำวันนี้แจกกันแน่นอนสร้อยทองสร้อยทองแท้ๆนะ
ครับ ครับ
จากร้านทองอ่ะ
โอ้จินเฮง
เอาก็จากร้านทองเราจะจากไหน
โอ้
โอ้อะไรนะ
อ่า โอ้จินเฮง
โอ้จินเฮง
นะครับเป็นร้านทองเก่าแก่ของเชียงใหม่เลย
โอ้ ใช่ใช่
ครับ ไม่ได้ขอฉีดอีกทีนะ
<laughs> ฉีดเข้าปากหน่อยก็ดีไหม
นี่ผิดนะเวลาฉีดจริงก็ต้องอ้าปากด้วย
เออ
นี่ไม่มีหรอก
เอาจริงๆลองอ้าดูสิ
ฉีดเข้าปาก
เอากินฉีดแล้วสดชื่นดีนะเวลา
อ่า
แห้งเลยนะ
ร้อนๆเงี้ยนะ แห้งอะไร
แต่หน้าแห้ง
อ่า
อะไรแห้ง
เลยหน้า
<laughs> ได้
มันไม่ใช่น้ำแร่ธรรมดาเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของอะโลเวล่าหนึ่งตั้งแต่ปลายผมเลยมันจะช่วยสมมุติเราฉีดผมเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกับบำรุงผม
หน้าแห้ง
เอาฉีดได้ได้นะ
ใช่ได้ครับ
ฉีดได้
เออ
ปกตินะครับจะช่วยเคลือบผม
โอ้ถ้าฉีดผมได้นี่ทำให้สดชื่นเลยใช่ไหม อืม
อันที่สองพอมาฉีดใบหน้าปั๊บเนี่ยมันจะช่วยในการ detoxification ก็คือ
อืม
การขับ
ครับ
สารพิษที่อยู่ต่างๆบนใบหน้า
ผมฉีดใหญ่เลย
อืม
แล้วทำให้ใบหน้าเนี่ยมันเคลือบและชุ่มชื้น
ไม่ อ๋อให้มันชุ่มชื้นใช่ใช่
นะครับใช่สองก็บอกว่าเวลาฉีดไปแล้วเนี่ยแม้กระทั่งขนตาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ขนตาเราดำขึ้น นะครับเพราะไปบำรุงเนื่องจากอะโลเวล่า
อืม ถ้าขนตาดำนี่ขนคิ้วก็ต้องดีด้วยนะ
ใช่ลองดู
อ่า
เก็บไปหน่อย
สิขอโทษนะคุณทอม
สบาย
เย็นเห็นไหมเย็น
เย็นเย็นเย็น
อันที่สองเขาบอกว่าเวลาเราฉีดไปที่ผิวเนี่ยนะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของ
ครับ
แผลเป็นแผลดำๆแผล burn หรือแผลจากรอยเหี่ยวย่นอย่างเงี้ย
อืม
เกี่ยวเรื่องโน้นไม่ใช่เรื่องนี้
มันก็จะตึงขึ้น
ใช่ใช่เพราะ
ครับ
นะครับ
มันมีอะโลเวล่าด้วยนะใช่
ใช่คนที่มีปัญหาในเรื่องของ
ใช่
stretch mark หลังจากคลอดลูกเนี่ยหลังจากคลอดลูกพอฉีดปั๊บ
อย่ามาเปิดอะไรหน้าจอ
หรือคนที่มีเรื่องของความอ้วนพี่ไหม
อืม
ที่เป็นเวลาคนผอมแล้วอ้วนอ้วนแล้วผอม
เซลลูไลท์เซลลูไลท์
ฉีดไปมันจะช่วย
อืมเพราะมัน
นะครับเพราะว่าเป็นอะโลเวล่า
ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นไงมีความยืดหยุ่นได้ดี
มันเต่งตึง ใช่ใช่เล็บคนที่ฉีดเล็บเมื่อวานนี้ลุงทอมฉีดแล้วใช่ไหม
อืม
มันเคลือบเล็บนะครับ
เนี่ย
อืม
ทำให้เล็บสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันฉีดได้ตั้งแต่ทั่วตัวเลย
ใช่ใช่
ฉีดใหญ่เลย
เออจริงจริงจริง
นะครับ
ครับ
เล็บมือได้เล็บเท้าก็ต้องได้
แต่รู้สึกดีจริงๆนะเหนื่อยๆเมื่อกี้นี่
เย็นเย็นเย็น
ใช่ไหมมัน
เย็นแล้วก็
สดชื่น
สดชื่น
สดชื่นขึ้นเลยครับ
ใช่ใช่
อ่ะเรามีในเจ้าสเปรย์ละลา
อันนี้เราทำไมอ่ะ
สเปรย์ละลา
มูลค่า39เหรียญนะ
ฉีดให้ดูอย่างนั้นนะเจ้า
อ๋อ
39 เหรียญ
ถ้าอยากได้ก็เอายาออก1 ขวดถ้าแถมกับกาแฟได้นะครับ
แถมฟรี
อ๋อเออเออดีดี
เอายาออกแล้วก็เอาสเปรย์นี้ไปเลย
แล้วมันเข้าช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อนด้วย
ใช่แต่เราไม่ได้แจกแค่สเปรย์หลานล้านนะเรามีถุงใส่ด้วย
ร้อน summer ไม่
อืม
อ๋อ
ถุง
ใช่เขาบอก
ถุงนี้ต้องไปใส่ freezer
ถุงนี้นะทั้งถุงเลยเขาบอกแช่ไปในช่อง
อ่า
freezer เลย
ฮะ
ครับ
แล้วเวลาออกจากบ้านก็เอามาสะพายเลยมันจะได้แบบมันจะ
เย็น
ออกจากบ้านก็เอาไอ้นี้ใส่
ไป เอาอะไรใส่
เอาอันเนี้ย
ไม่มันแช่ไปหมดเลยทั้งนั้นนะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่
ถุงเอ๊ะทำไมเมื่อกี้เอาอันนี้แล้วทำไมชี้ต่ำเอาอันนี้เอาอันนี้
ไม่ ก็ถืออยู่
ถุงออกจากบ้านก็เอาอันนี้ใส่เอ๊ะลุงทอมนี่
ถือไปตามชี้ เอาสเปรย์ละลา
เอาใส่ถุงด้วยใส่ถุงใส่ถุง
คือสเปรย์ละลาเนี่ยใส่ตู้เย็นได้ไงใส่ตู้เย็นได้
อ่า เออแต่อย่าไปใส่ช่อง freezer นะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวมันจะแตกนะ
ใส่เฉพาะถุงใน freezer สเปรย์ใส่
ใช่ อืม
ตู้เย็นธรรมดา
แล้วที่สำคัญกลิ่นของเขาเนี่ยหอมนะครับ
ครับดีมากเลยโอ้ฉีดไม่หยุดเลยครับ
เรามีถุงด้วยนะพี่ทอม
หอมหอมมันหอมจริง
ถุงครับต้องใส่ถุงป้องกันไม่ให้มันหายเย็นไว
ต้องใส่ถุง อืม นี่เป็นอย่างนี้นะหายเย็นไว
ใส่ถุง
ผมว่ามันจะหมดกันที่พวกเราเนี่ยฉีดกันทั้งวัน
ก็ฉีดไม่หยุดเลยอ่ะ
เอาลุงทอมมันเย็นนะเวลาร้อนๆเนี่ย
พี่ทอมเวลาเขาไม่พูดว่าหายเย็นไว <laughs> เขาพูดเย็นนาน
เก็บความเย็นไม่นาน จริงนะจริงนะผมก็ไม่ได้คิดนะ
เออนะ
เอ้า
สบายดีเจ้า
สบายดี
สวัสดีครับ
ข้างหลังนะครับเดี๋ยวนะครับ
ข้างหลัง แสดงไม่อยากคุยกับข้างหน้า
ไม่อยากรีบออเดอร์
นี่ถุงเป็นอย่างนี้
รีบออเดอร์นะ
ได้ชิงโชคนี่คือถุงนะเจ้า
ถุงเป็นอย่างนี้ แค่นี้ถุงก็เย็นแล้ว
ถุงก็เย็นแล้ว
เย็นเลยเหรอ
แล้วก็เอานี่ใส่ไปในนี้ปั๊บ
ครับ
ใส่ถุงเรื่องใส่ถุงต้องให้ลุงทอมพี่ไหมลุงทอมแค่นั้น
นั่นใส่แล้วก็สบาย
แล้วคิดดูถ้าพี่ทอมอ่ะแกเอานี่แขวน
เอาห้อย
แกก็ขวดนมเลยโอ้ย
ด้วยความเคารพเอาห้อยเลยเอาห้อยเลยห้อยเลยห้อยเลยด้วยความเคารพ
อะไรกันก็ไม่รู้
เออแล้วแก
เหมือนหิ้วขวดนมเลย
นี่เอาออกฉีดแล้วก็ใส่
เออ เออเออเออ
โอ้ยใส่ถุงยังไม่ก็ถูกเลย
ใส่ถุงเอาใส่ถุงยัดให้ตรงถุง
เข้าแล้ว
แล้วว่าอย่าดันแรงในถุงแตกอ่ะ
เข้าแล้ว
<laughs> อะไรวะ แม่บอกไม่เห็นภาพเลย เลยหวาดเสียวได้ดูเลย
ไม่เพราะอะไรรู้ไหมช่วงหน้าร้อนเนี่ยพกไปไหนก็ได้
อันนี้เหมือนเกาหลีเลยนะเนี่ยพี่ทอม
เออ อืม
เหมือนเกาหลีเลย
อืม หนุ่มเกาหลีครับ
ไหนนะอันยองฮาเซโย
ไม่รู้ว่านั่งอยู่ตั้ง10 กว่าชั่วโมงอ่ะเวลามาทักเราเนี่ยมันก็ทักภาษา
อ่า
มันทักไงทักไงทักไง
เกาหลีอ่ะไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ
นั่งที่ไหนนั่งไปนั่ง
ในเครื่องอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเกาหลีก็บินเกาหลี
อ๋อมาเครื่องเกาหลี
อ่าใช่
เกาหลี
กิมจิโย
ชิมจิอะไรไม่รู้อ่ะกิมจิ
เรียกกิมจิโย
อ๋อใครทักอ่ะแอร์โฮสเตสทักอ๋อ
ใช่นะโอ้สวยสวย
เขาไม่ได้ทักหรอกเขามาถามว่าจะเอาอะไรไหมลุง
สวย ใช่ <laughs> สบายดีครับพี่อยากทานอะไรไหม
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ครับ
อ๋อ
เออ
<laughs> นี่แปลแล้วนะ
ใช่ใช่
ไอ้รุ่นนี้ขึ้นเครื่องบินได้อีกเหรอ
อุ้ย
ไม่เป็นลมเป็นแรงบนนั้นบนเครื่องโอเค
มาว่าสบาย
เที่ยวนี้เ
โดน
คึกคักมากเลย
ที่ยวนี้ไม่หลงเลย
ไม่
ผมบอกแล้วให้เดินตามเส้นนะ
ไม่มีเหลิง
ไม่มีคนจูงมืออะไรนำหน้านะโอเคโอเคโอเค
ดีมาก ครับ ตรงเวลาหมดทุก
เดี๋ยว
เดิน
อย่างตรงเปี้ย
โอ้ตรง
เดิน
เลย
เปียเลย
เดินตามเส้นสีแดงออกจากเครื่อง
แถมได้กินอาหารเกาหลีด้วยไม่ได้โฆษณาให้เขานะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเขา
มีอะไรบ้างเกาหลีอ่ะ
เรียกอะไรก็ไม่รู้บิมไบบาอะไรก็ไม่รู้
อ๋อบิมบิมบิมปับ
บิมบิมอะไรแน่ครับแต่
อ่าข้าวคลุกกับผัก
อ๋อเหรอเหรอ
เขามีวิธีให้มาด้วย step 1 step 2 step 3 step
บีบซอส
อะไรอะไรอะไร
4 ปรุงเสร็จ
อ่า
โอ้ดีดี
แล้วก็ตักใส่ปากเขา
มีน้ำมันงาใช่ไหมน้ำมันงาบีบซอสแดงซอสพริก
ใช่ใช่ ครับซอสแดงๆใส่
แล้วก็คลุกใช่ไหม
แต่ว่า
ไม่สู้ไทยไม่ได้
สู้ตำส้มเราไม่ได้
อ่า ลองเรียกใหม่สิอาหารจานเมื่อกี้
ใช่
บิมบา
บิมบิมปาบ
บิมใบ บิมบาอะไรนี่นะ
นะบิมบิมปาบ
อะไรพิมพา
อ่า
<laughs> เอออ้าวใครอยากจะกินก็ไปขึ้นเครื่องนะ
ครับ
ขึ้นเครื่องเกาหลี
คือเขาบอกว่าคุณจะลองไหมล่ะอร่อยนะคนส่วนมากเขากิน
อืม
เดี๋ยวก็พูด
อืม
พูดภาษาอะไรเนี่ย
เขาก็บอกอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่จริงๆจริงๆ
อยู่ละ
เออ
จริง
โอปะ
พูดภาษา
เขาพูดภาษาอังกฤษพอเรางงใช่ไหม
โอเขา เรียกงี้
อืม
เรางง
เขาเรียกลุงทอมงี้โอปาโอปาแปลว่าคุณปู่
เอาว่าอะไร
<laughs> โอปา โอปาปิมปิมปับ
โอ้ยเราก็แต่งตัวดีไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ผมรู้เลยถ้าเขาเรียกพี่ทอมงี้นะพี่ทอมบอกว่า
ครับ ครับ
นี่จะให้ฉันขึ้นครั้งสุดท้ายใช่ไหม
อย่านะไม่ไปแล้วนะอีกเที่ยวบินหนึ่งอะทำเราไปตกเขาก่อน
อ่ะกับโปรโมชั่นดีๆวันนี้ขออนุญาตนั่งนะครับ
ครับ
<laughs> ยืนไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะมันเต้นมากไปหน่อย
เหรอแหมก็เต้นด้วยกันทั้งคู่แหละ
อ่ะ
อ่ะโปรโมชั่นชุดนี้นะเจ้ายาน้ำมันดำไขข้อปกติขวด150นะเจ้าแต่วันนี้เราพิเศษมากๆเลยนะเจ้าท่านผู้ชมคือซื้อทั้งหมด4ขวดนี่
เจ้า เจ้า อืม
เจ้า
300เท่านั้นนะเจ้ายังไม่พอบอกไหม
อืม
เจ้า
ให้เซลลูล่าดีท็อกยาเทวดาล้างสารพิษไปด้วย1ขวด
ฟรี
อืม
นะเจ้าฟรีฟรีให้เลยแก้วไปกิน
เลยนะให้ฟรีๆนะ
อืม
คู่กันเพราะว่ากินแล้วมันหายไว
อืมหายเวยหายเวย
นะ หายไวเจ้าให้โอเมก้า369ไปด้วย1ขวดชุดนี้300ได้ยาน้ำมันดำ4ขวด
อืม
4ขวดพิเศษมากๆนานๆมีทีนะเจ้า
โอ้โหสี่ขวดเลยเหรอ
หมดเวลาวันนี้แล้วไม่ได้ท่านสนใจอยากได้ต้องรีบโทรเข้ามาวันนี้เลย
อืม
เมื่อกี้แม่ประนอมอยู่เท็กซัส
เจ้า
ไม่เอาแม่ไม่ใช่แม่ประนอมแม่ประนอมเวอร์จิเนีย
เวอร์จิเนียแม่เป็น
โทรมาแล้วเพราะว่าแกบอกแกไปหาลูกแกที่โคโลราโด ยาดำแกหมดโทรมาบอกไหมส่งไปให้แม่ที่โคโลราโดให้ลูกให้บ้านลูกสาวได้ไหม
โอ้ ให้ส่งไปโน่นเลย
บอกว่าเนี่ยแม่ไม่ได้กินมา3 วันแล้วรู้สึกว่ามัน
ครับ
ขัดขัดยังไงไม่รู้
อืม
ต้องกินต่อเนื่องต่อไหมก็
ต้องกินต่อเนื่องครับ
อืม
ส่งไปเลยได้นะเจ้าไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
เจ้า
อืม
นะเจ้าเรา
บอกที่อยู่มา
บอกที่อยู่มา
เราส่งให้ได้
จ่ายเงินนิดนึง
อะไร ครับ
จ่ายเงินก่อน
<laughs>
จ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อน จ่ายเงินนิดนึงแล้วก็จะส่ง
Money first
อุ๊ยทำไม
ให้
ครับ
รุนแรงขนาดนั้นมันนี่เฟิร์สโอ้โห
เอาพูดตรงๆเหรอถูกแล้วครับ
อ่า อ่าครับแต่อย่าลืมนะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือยาที่อยู่ตรงนี้ทุกตัว
ครับ
ตรงหน้า